สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับวันนี้เรามาขยาย coffee cup กันนะครับวันนี้ลูกเขาเยอะมากครับลูกดกจริงๆครับแม่ต้นนี้เดี๋ยวมาพบกันนะครับบ้านสวนลุงติ่งครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งพอมีเวลานะครับผมก็เลยมาขยายเจ้า coffee cup ที่ผมเลี้ยงมาน่าจะสักประมาณ ห้าเดือนหรือครึ่งปีได้เนี่ยนะฮะจากปลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ต้นปีแล้วนะฮะ ผมอะปล่อยให้เขาโตมานานมากนะครับโดยไม่ได้แยกเลยนะครับปรากฏว่าลูกหลานเขาแบบออกมาเต็มนะครับช่วงแรกนี่ออกช้ามากนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยออกมาเยอะครับผมวันนี้มีเวลาก็เลยต้องรีบครับ นี่คือร่องรอยที่ผมรื้อเขานะครับแต่ก็ยังมีไหลอีกมากมายนะครับอยู่ที่โคนต้นนะครับ เขาลามไปจนถึงต้นอื่นนะครับวันนี้ผมก็เลย ต้องรีบจัดการเขานะครับเพราะเขาเริ่มแบบแน่นเอียดนะครับผม นี่ยังมีร่องรอยความเป็นโคลนๆอยู่นะครับที่ผมดึงต้นเขาออกมานะครับต้นนี้สูงมากนะครับ เห็นไหมครับ coffee cup ก้านเขาจะเป็นสีเข้มเปลือกมังคุดอย่างนี้นะฮะ สูงขึ้นไปนู่นนะฮะ เห็นไหมฮะ ต้นนี้เนี่ย สูงประมาณสองเมตรกว่านะครับท่วมหัวผมแล้วนะฮะเนี่ย เนี่ยนะครับสูงมากนะครับ ลูกเขาก็สูงมากนะครับผมก็เลยต้องรีบนะครับผม นะฮะใบเขาห่อนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู การที่ผมแยกเขาไว้นะครับ มาปลูกแล้วก็มาแยกเขานะครับเพื่อนๆจะได้ลูกหลานเยอะๆนะครับไปครับผมไปชมกันครับ วันนี้เนื่องจากว่าตั้งใจจะขยายเยอะมากนะครับก็เลยแช่ มะพร้าวสับไว้กระสอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูนี่เองครับเพื่อน รกนิดนะครับผม เนี่ยอันนี้คือดินที่ผสมไว้กระมังหนึ่งก็หมดแล้วนะครับ ส่วนผสมตอนนี้ผมมีแค่สี่อย่างเองนะครับเพราะว่ามี ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับก็มีเพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็ดินปลูกนะครับผมที่โปร่งๆนะครับแล้วก็ มูลไส้เดือนครับผม ออกมาก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้คือที่เหลือแล้วนะครับคือผมเอาไปปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกตั้งใจว่าจะแบบทำตั้งแต่ขั้นตอนการดึงออกมาจากต้นแม่ แล้วก็มานะครับแต่พอดีรู้สึกว่าถ่ายไม่ไหวนะครับเพราะว่ามือเดียวนะฮะเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะเสียหายเยอะนะครับก็เลยทำเป็นสรุปให้เพื่อนฟังแล้วกันนะครับผม เนี่ยนะฮะหลังจากผสม มะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ ดินปลูกแล้วก็มูลไส้เดือนเข้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็เอาไป ผสมเรียบร้อยนะครับเป็นวัสดุปลูกโปร่งๆมีอินทรีย์วัตถุนะฮะหลังจากนั้นผมก็ปลูกทั้งสองวิธีนะครับวันนี้ตามกระถางที่มีนะครับก็คือ เป็นกระถางก้นที่ไม่ระบายน้ำเป็นแบบอ่างบัวก็ ปลูกแบบเปียกนะครับแล้วก็มีแบบแห้งด้วยนะครับเพราะกระถางไม่พอนะครับผมแต่ก็ใช้ได้ทั้งคู่ครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่านี้แยกได้กี่ต้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆที่แยก coffee cup วันนี้ได้ทั้งหมดจากต้นแม่ต้นเดียวนะครับผมดูนะครับ ได้เป็นสิบเลยนะครับ นี่เริ่มจากอันแรกนะครับเป็นกระถางสี่สิบเซนนะครับ อันนี้ผมโรยด้วยดินปลูกนิดทีนะแต่ข้างล่างจะเป็นวัสดุโปร่งหมดนะฮะอันนี้ก็ขี้เกียจแยกนะครับเพราะไม่มีกระถางก็เดี๋ยวปล่อยให้โตแบบต้นนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยนะฮะสูงก็ ประมาณ เมตรกว่านะครับอันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับอยู่กับแม่ก็สูงเมตรกว่านะครับเนี่ยครับ สูงเมตรกว่านะครับมีอยู่สองสามต้นนะครับที่สูงเมตรกว่านะครับ อันนี้พวกที่สูงเมตรกว่าเนี่ยผมก็จะใช้แบบปลูกแบบ หล่อน้ำนะครับแบบเปียกนะครับผมไม่ระบายน้ำนะครับ ใช้กระถางแบบไม่ระบายน้ำนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยพวกต้นใหญ่ๆจะปลูกแบบแบบน้ำหมดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงไซส์นี้นะครับ ไซส์เจ็ดสิบเซนหกสิบเซนเนี่ยนะครับนี่ก็สูงนะฮะเห็นไหมสูงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้พอดีกระถางแบบนั้นหมดนะครับก็เลยใช้กระถางใบใหญ่แทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงต้องหล่อน้ำนะเห็นไหมฮะอันนี้คือน้ำที่ไหลออกมานะครับ เพราะว่า อันนี้ผมใช้กระถางแบบระบายน้ำนะครับส่วนพวกนั้นไม่มีน้ำไหลนะครับ เพราะว่าก้นตันนะครับผมเนี่ยนะพวกนี้ ก็จะน้ำไหลออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็หกเจ็ดสิบเซนนะครับพวกนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็มาถึงไซส์เปียกนะครับ อันนี้ก็แบบ ระบายน้ำเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะกระถางก้นเปียกนะครับ อันนี้ก็ได้มาอีกสามนะฮะ วันนี้รวมๆแล้วเกือบสิบต้นนะครับเพื่อน มีทั้งขนาดหกสิบเซนเจ็ดสิบแปดสิบเซนแล้วก็เมตรกว่านะครับ เห็นไหมฮะจากแม่ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆปลูกเถอะครับแป๊บเดียวเองนะครับแล้วเราจะได้ต้นไม้ที่แบบเยอะจริงๆครับเพื่อนๆวัสดุก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับโป่งๆนะครับ ดูใบนี้ครับสวยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้าที่ร่มลำไรสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผม เนี่ยนะจนกว่าเขาจะแข็งแรงนะครับแล้วก็ผมถึงจะ เอาเขาออกมากลางแดดจัดแบบแดดร้อยฝนร้อยอีกทีนะครับเพราะว่ารากเขากำลังแบบ กระเทือนนะครับเพราะเราถอนออกมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เขากลับไปพักฟื้นอยู่ในร่มก่อนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้สั้นๆนะครับกับ การขยายพันธุ์ coffee cup ด้วยกระถาง ขนาดต่างๆตามขนาดของต้นนะครับผม เนี่ยฮะต้นใหญ่เราก็ใช้กระถางใหญ่นะฮะต้นเล็กเราก็ใช้กระถางเล็กแล้วเดี๋ยวพอเขาโตเราค่อยมาขยายใหม่แบ่งกระถางอีกทีนะครับผม เลือกเอานะครับจะหล่อน้ำแบบเปียกแบบแห้งได้หมดครับ ตามสภาพที่เรามีนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผมค่อยๆปลูกไปครับต้นไม้นะครับดูแลเขาดีๆนะครับแล้วก็เอาไปประดับบ้านสวยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับ Coffee Cup แล้วพบกันใหม่ในบ้านสวนลุงติ่งนะครับในคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ ช่วงท้ายอีกนิดนึงนะครับนี่ก็เลมอนลามที่ขยายเมื่อวานนะครับ ก็ได้เป็นสิบต้นเหมือนกันนะครับจากต้นนี้ต้นเดียวนะครับที่ต้นแม่สูงเมตรกว่าเนี่ยนะครับ ลายออกเป็นลูกเนี่ยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะครับ เลมอนลามนี่ก็น่าปลูกนะเพื่อนๆ เยอะเหมือนกันนะครับผมโอเคครับ อันนี้อยู่ในร่มแล้วนะฮะเพราะว่าทำไว้เมื่อวานนะครับผม โอเคครับเพื่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ